ว่ายน้ำยอดเยี่ยมของเราแสดงความยินดีกับ เอ็ม จี เอส พี
สวัสดีค่ะ เอ็ม จี เอส พี ศูนย์สอง นะคะ ปลายฟ้า ปลายฟ้าทองดอนพุ่ม นักกีฬาทีมชาติไทย แปด เหรียญทองค่ะ
ว้าวคิดไหมลึกๆว่าจะมาถึงรอบแบบ ลึกขนาดนี้
จริงๆ คาดหวัง แต่ก็ไม่คิดว่าจะเข้าลึกขนาดนี้ค่ะ
อืม
ใช่ ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เราก็เต็มที่มากๆเลยค่ะวันนี้
ประทับใจอะไรที่สุดในกองประกวดครั้งนี้
ประทับใจมากๆ ได้มิตรภาพ น้องๆ น่ารักกันมากค่ะ จริงๆ
ได้เลยจะไปต่อไหมเวที
แน่นอนค่ะ เจอเลย
เอออะอะไรที่เราจะต้องแบบพัฒนาที่จะต้องไปถึงมงใหญ่ให้ได้
สิ่งที่จะพัฒนาก็คืออยากเสริมเรื่องการเดินค่ะ
อืม
ใช่ <chuckles>
อ่ะประทับใจอะไรเพื่อนๆในกองประกวดไทยที่สุดมากที่สุด
จริงๆ น้องๆ น่ารักกันมากๆ เลยค่ะ ก็คือรู้สึกกองนี้แบบเป็นอะไรที่ได้ความแบบน่ารักจริงๆ ค่ะ
ได้เลย
แฮปปี้สุด
อ่ะอยากให้ขอบคุณพีดีแล้วก็กองประกวดที่จัดกิจกรรมดีๆกัน
ๆค่ะ ก็ต้องขอบคุณแม่ใหม่นะคะ พี่ทิยาแล้วก็พี่มิกค่ะที่ให้โอกาสให้เราได้แสดงความสามารถศักยภาพของเราค่ะ จริงๆก็ เต็มที่ที่สุดแล้วค่ะวันนี้
ได้เลยอ่ะขอบคุณพี่เลี้ยงนางงามแม่แม่นางงามแล้วก็แฟนคลับที่คอย support เราอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะคะที่ร่วมใจมีแรงเชียร์ให้ปลายฟ้าค่ะ ปลายฟ้าก็เต็มที่แล้วก็จะไปต่อแน่นอนค่ะ
โอเค
ว่ายน้ำยอดเยี่ยมของเราแสดงความยินดีกับ เอ็ม จี เอส พี